สวัสดี วันนี้ มาพูดกันถึงเรื่อง ชีวิต ชีวิตของคนเรานั้น เป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล ถ้าเราจะเปรียบเงินกับชีวิตนั้น ชีวิตจะมีค่ามากกว่าเงิน เพราะเหตุใด เราลองคิดดูว่า เงินเป็นล้านเป็นโกด แต่ พอได้มาล้านโกดเอามากองข้างหน้า ก็เป็นลมตายพอดี แล้วก็มันจะมีประโยชน์อะไรกับเรา พอชีวิตไม่มีแล้วเงินล้านเงินโกดก็ไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นความหมายที่ชีวิตของเราจะมี ก็คือการทำสมาธิ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าปุญญานิโปรกัสมิงปฏิฏฐาหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า การทำสมาธิก็คือบุญชนิดหนึ่ง ท่านทั้งหลาย บุญนั้นเกิดขึ้นมาได้สามทาง ให้ทานรักษาศีลและภาวนา ภาวนาก็คือการทำสมาธินั่นเอง เพราะฉะนั้นชีวิตที่จะมีค่าอยู่ที่บุญ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้พึ่งเงินพึ่งทอง พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้พึ่ง สามีภรรยาลูกหลาน พระพุทธเจ้าให้พึ่งบุญ เพราะว่า เมื่อตายไปแล้ว ไม่มีใครเขาคิด เขาก็คิดคงคิดได้ไม่ถึง ไม่กี่เดือนกี่ปีก็เลิกคิดแล้ว เพราะฉะนั้น บุญจึงเป็นสิ่งที่เราควรทำ และสมาธินั้นเป็นส่วนหนึ่งของบ่อเกิดของบุญ บ่อเกิดของบุญก็คือ บ่เกิดซึ่งความดีความงาม ความดีความงามที่เกิดขึ้นจากสมาธินั้นน่ะมันเป็นหนทางให้พ้นทุกข์ได้ เมื่อเราพยายามสะสมไป เพราะเมื่อเราสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยมันก็มากเองมัน บุญนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ดับไม่สูญ เมื่อเราสร้างมันก็อยู่ที่ตัวเรา และมันก็จะให้ผลต่อตัวเราทั้งภพนี้และภพหน้า การทำสมาธินั้นไม่ต้องไปลงทุนอะไร เรามีกายกับใจเท่านั้นเราก็ทำได้ เวลาของเราก็คงมีถมไป สำหรับชีวิตหนึ่งหนึ่ง เมื่อเรามีเวลาเราสร้างสมาธิแต่ทีนี้ก็สร้างสมาธิก็ พระพุทธเจ้าก็ให้เดินสายกลาง แม้ว่าจะเป็นบุญสมาธิจะเป็นบุญแต่ว่า ถ้าหากว่าทำมากไปบุญมันก็ล้น หรือเรียกว่าเกิดความเสียหายก็ได้ อย่างบุคคลผู้ที่ทำสมาธิจนกระทั่งถึงฌานแล้วก็ไปหลงอยู่ในฌาน แล้วก็ไม่อยากเรียนแล้วก็ไม่อยากทำมาหาเลี้ยงชีพเพราะว่ามันมีความสุขแล้ว อย่างนี้ก็มีความเห็นผิดไปนานับประการอันนั้นก็เป็นเรื่องของสมาธิ ที่ทำให้คนเห็นผิด แต่ความเห็นผิดของสมาธิไม่ได้ทำให้คนไปตกนรกแต่ว่ามันทำให้เกิดความล่าช้าที่จะพ้นทุกข์เท่านั้น เพราะฉะนั้น ในเมื่อ เราคิดว่าสมาธิเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแล้ว เราก็กะประมาณตัวของเราว่าให้ทำไปพอดีพอดี อย่างการเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรม30 นาทีนั่งสมาธิ30 นาที ก็พอเหมาะพอดี แต่ละครั้งวันหนึ่งเราจะทำ2 ครั้ง3 ครั้ง ก็ไม่มีปัญหาอะไร4 ครั้ง5 ครั้งก็ได้ แต่ว่า เมื่อทำไปแล้วจะกี่ครั้งก็ตาม จะเป็นการผลิตพลังจิตให้แก่เราทุกครั้งไป การผลิตพลังจิตนั่นแหละคือการผลิตบุญให้เกิดขึ้น แล้วก็สะสมไปในตัวของเรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้อีกในข้อหนึ่งว่าทานังเทติเสติ สีลังรักขติภาวนานังภาเวสวา ทานังการให้ทานสีลังการรักษาศีล ภาวนาคือการทำสมาธิ เอกโจสขังคจติเอกโจโมกขังคจติ ไอ้คนบางพวกก็จะได้ไปสวรรค์ คนบางพวกก็จะได้ไปสู่นิพพาน เพราะฉะนั้นหนทางไปสู่นิพพานนั้น ก็คือว่าเป็นหนทางอันยาวไกล เมื่อเรายังไม่ทันได้สำเร็จเราจะไป ขู่เข็นร่างกายของเรา มันก็ทำให้เสีย เหมือนกันกับว่านั่งสมาธิก็ไม่รู้จักเดินจงกรม แล้วก็เป็นง่อยเป็นเปรี้ยบางทีเข้าฌานนานไป ประสาทมันทำงานไม่ได้ มันก็เลยเสียเสื่อมสภาพไปตามกาล ก่อนกาลก่อนเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อเราพยายามทำแล้ว เราก็ให้ทำจิตของเราให้เป็น สัมมาคือเรียกว่าทำจิตของเราให้ถูกต้อง เมื่อเราพยายามที่จะเสียสละเพื่อในการบำเพ็ญในพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็ตั้งใจของเรา ให้มันแน่วแน่ อย่าให้มันมี สิ่งที่วอกแวกมารบกวน สิ่งที่รบกวนนั้นมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมาร มันมีเยอะมารนอกมารในมารสารพัด แต่เราก็ไม่ควร ที่จะต้องไปหลงไหล ตามอาการของมาร เราก็มีสติของเราเรื่อยไป เมื่อเรามีสติของเราเรื่อยไปแล้วเราทำสมาธิปัญญาต่างๆมันก็เกิดขึ้น พลังจิตทั้งหลายที่สะสมไว้นั้น เป็นตัวประกันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าเมื่อเราได้สะสมพลังจิตแล้วที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอกโจสักขังคจติบางพวกจะไปสวรรค์ เอกโจโมกขังคจติบางพวกจะไปนิพพาน พระองค์ตรัสอย่างนี้ นี่เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสหมายความว่าออกจาก พระโอษฐ์ของพระองค์ว่าเอกโจสักขังคจติเอกโจโมกขังคจติ บางพวกไปสู่สวรรค์บางพวกไปสู่นิพพาน ไม่ได้หนีไปทางอื่น แม้ว่าบางชาติเราอาจจะมีความหลงไปจนกระทั่ง ไปสุดกู่ยังไงก็ตาม แต่ว่าถ้าเรามีพลังจิตอยู่แล้ว นิสัยวาสนาอันนั้นจะหวนกลับให้บุคคลผู้นั้นคิดได้ พอคิดได้แล้วก็ไม่หลง ต่อไปก็มีหนทางที่จะเดินใกล้เข้ามาทุกที อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้การเดินทางนี่บางคนเนี่ยเดินเอาเดินเอาเดินอย่างเร็วมันก็ไปไม่เท่าไหร่มันก็เหนื่อยไปไกลไม่ได้เท่าไหร่ บางคนเดินพอดีพอดีเขาก็เดินได้หมดวันมันก็ไปไกลกว่าคน ไม่ไกลกว่าคนที่เดินเร็ว เหมือนกันกับกระต่ายกระเต่า บอกว่าเรามา วิ่งแข่งกันได้ไหม ตามความเป็นจริงเต่ามันก็แพ้ กระต่ายอยู่แล้ว แต่ทนความท้าของกระต่ายไม่ได้ เต่าก็เอาก็เอาเต่ามันก็เดินของมันเรื่อยไปไม่ช้าไม่เร็วไปของมัน ไอ้กระต่ายมันก็คิดว่ากูวิ่งเดี๋ยวเดียวก็ถึงนอนหลับไปเลย หมายความว่าเขาแบบเดียวก็คนที่ว่าทำแล้วก็เข้าฌานไปเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น พอตื่นขึ้นมาที่ไหนได้เต่าไปถึงแล้วกระต่ายยังไม่ถึง เปรียบเหมือนกับคนที่ทำสมาธิ ไปเร่งมากจนเกินไปบางทีมันก็เป็นกระต่ายซะ อันนี้เพราะฉะนั้นมัชฌิมาปฏิปทาการปฏิบัติผลทางกลาง จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาให้มากเพราะคำว่าทางกลางนั้นแปลว่าทางพอดีเพราะฉะนั้นจึงต้องศึกษาถ้าศึกษาให้มากแล้วเราก็จะรู้รอบคอบและเราก็จะเดินไปอย่างสะดวกสบายสวัสดี